สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับ <coughs> วันนี้ ผมจะมานำเสนอ ราคาของ Toyota Vios Toyota Vios ช่วงนี้ผม จะออกรถใหม่ก็ไปดูรถอยู่เรื่อยเลยครับ อันนี้เห็นในเพจ เขาไม่ค่อยจะมีราคาบอกมีแต่รถมือสองราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ราคา Vios ป้ายแดงออกห้างเขาราคาเท่าไหร่ นะครับราคา Vios ป้ายแดงออกห้างราคาเท่าไหร่ อันนี้ Vios เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะ ก็เป็นรถที่มีความเป็นเสถียรภาพค่อนข้างที่จะมีอายุยาวนานมากเรียกว่าตั้งแต่ผมวัยรุ่นจนกระทั่งถึงใกล้วัยชรา ก็ยังมีขายอยู่ยังมีขายก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มีการปรับนู่นนี่นั่น จนกระทั่งมาเป็นรุ่นล่าสุดนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ราคานี้การันตีนะเดือน พฤษภามิถุนาเดือนมิถุนาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า Vios วันนี้ขายราคาป้ายแดงเท่าไหร่นะครับ มาดูกันก็ เห็นชัดเจนเลยสามรุ่น ก็จะมีรุ่น อ่ารุ่นอะไรของเขานะมีรุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High สามรุ่นหรือถ้าพูดตามภาษาคนรุ่นเก่าผมก็จะมีรุ่นธรรมดา รุ่นพิเศษแล้วก็รุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปก็จะมีอะไรแตกต่างกันออกไปอันนี้เรื่องความแตกต่างที่ผมเห็นคลิปคนอื่นๆเขาทำกันมาเยอะแล้วว่าแต่ละรุ่นของเขาเนี่ยมันมีอ่า option อะไรบ้างนะครับ ก็ทำมาเยอะรบกวนเพื่อนๆไปดูนะฮะวิดีโอของคนที่เขาทำเอาไว้นะครับรบกวนนิดนึงอันนี้ผมจะมาคุยกันให้เห็นชัดเจนก็คือตัวเบาะนี่เห็นชัดเจนแน่นอนว่าในรถเขามีอะไรแตกต่างจากคู่มือของเขานะเนี่ยนะครับเนี่ยจากคู่มือของเขา นี่ครับอันนี้เป็นรุ่นท็อปของเขาเลย เบาะเขาก็จะทำ ทำมาจากหนังสีดำเป็นหนังเกรดคุณภาพสูงนะครับตัดขอบด้วยสีแดงเห็นไหมครับตัดขอบด้วยสีแดงรุ่นไฮ แต่ตัวภายนอกก็ดูเหมือนเหมือนกันนี่แหละภายนอกดูเหมือนกันแต่ภายในเนี่ยเปิดเข้าไปเนี่ยมันจะมีสีแดงตัดไม่ว่าคุณจะเลือกรถสีอะไรก็แล้วแต่นะ ข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง สีดำตัดขอบด้วยสีแดงรวมไปถึงคอนโซลและประตูข้าง ก็จะมีสีแดงตัดขอบมองไปจนถึงเลื่อนไมล์ด้วยนะน่าจะดูที่เรือนไมล์ด้วยก็จะมี เรือนไมล์ก็จะมีสีแดงตัดอย่างเงี้ยนะครับสีแดงตัด <coughs> มาดูรุ่นต่อมา รุ่นต่อมารุ่นมิดรุ่นมิดนี่ก็จะเป็นรุ่นที่มีแค่ เบาะหนังดำเฉยๆเบาะหนังดำนะครับ เบาะหนังดำ ไม่มีตัดขอบใดๆก็จะเป็นเบาะหนังธรรมดา ก็หนังก็คุณภาพค่อนข้างจะคุณภาพดีนะเบาะหนังคุณภาพดีแล้วก็ไม่มีตัดลายใดๆ ส่วนที่เขาจะตัดตรงประตูก็จะกลายเป็นสี ออกแนว สีบรอนซ์สีบรอนซ์โทนไปทางแดงชมพูอ่อนๆนะมั้งแดงชมพูอ่อนๆ นะครับตรงที่ที่ฝาประตูแล้วก็ที่ตัดขอบตรงคอนโซลหน้า นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นต่ำสุดของเขาเนี่ยครับต่ำสุดของเขาจะเป็นเบาะผ้าครับ อ่ารุ่น Entry จะเป็นเบาะผ้าสลับกันระหว่างสีออกแนวสีแดงเลือดหมูอ่อนๆนะสีแดงไม่เข้มนะแดงเลือดหมูอ่อนๆกับสีสีดำผ้าสีดำ อันนี้ก็ดีครับก็ดีมันก็มีข้อดีและข้อเสียไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าจะเป็นอ่าเป็นผ้าก็เขามีข้อดีและข้อเสียของเขาส่วนข้อดีของผ้าเขาก็โอเคทำความสะอาดใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดดูดดูดทำความสะอาดแต่ถ้าเปิ้ลแล้วเธอก็ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นประเภทที่ซักได้ใช้แบบนั้นในการทำความสะอาดหรือไปจ้างร้านซักก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรแต่ถ้าเป็นหนังก็ทำความสะอาดได้ง่ายหน่อยใช้ น้ำยาทำความสะอาดหนังขัดขัดขัดเดี๋ยวเขาก็สะอาด แต่ข้อเสียก็คือมันร้อนเวลาที่มันร้อนแล้วมันจะร้อนสุดๆไอ้เจ้าเบาะหนังนะแต่เบาะผ้าเนี่ยเขาร้อนไหมเขาร้อนครับแต่เขาไม่ร้อนถึงขั้นเบาะหนังถ้าร้อนนะไม่ร้อนถึงขั้นเบาะหนังแล้วเขาก็จะเย็นตัวได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะเร็วเหมือนกันไอ้เจ้าเบาะผ้าส่วนเบาะหนังนี่ก็เย็นตัวช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายโดยเฉพาะแอร์โตโยต้าเขาค่อนข้างจะคุณภาพยังไงก็สู้ไหวยังไงก็สู้ไหวอ่ะคราวนี้เรามาดูราคากันว่า ไอ้เจ้าสามรุ่นเนี่ยเขาราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเปิด ให้ก็มาดูตรงราคาว่า เดี๋ยวนะ เวลาในการอ่านของผมมันเดินไหม โอเคเดิน อ่ะเปิดหน้าผมด้วย <laughs> ไปเผลอคลิกเอาหน้าผมโผล่มาละอ่ะมาดูเอาหน้าหลบหน่อยบางข้อความ มาดู Vios มีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับเขาจะแพงกว่ามีรุ่นที่ราคาอยู่ในกลุ่มของ Yaris แล้วก็มีราคาที่แพงกว่า Yaris แต่เจ้ารุ่นไอ้เจ้ารุ่นถูกสุดกับรุ่นกลางของเขาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มราคาของ Yaris แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผม ให้ Vios มีคุณภาพสูงกว่า คุณภาพในที่นี้ในในความหมายของผมก็คือ สมรรถนะสมรรถนะการเกาะถนนอัตราเร่ง แล้วก็กำลังในการเบรกเขาได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็ได้ล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่แล้วก็จะได้ อะไรอ่ะ อ่าอ่า แต่ถ้าเป็น Yaris เนี่ยดิสเบรกสองล้อหน้าและจานเล็กกว่าจานเล็กกว่าแล้วก็มีคุณภาพการเบรกที่น้อยกว่า และการ การโค้งของตัวรถความนุ่มนวลของตัวรถเจ้า Vios เนี่ยเขาจะ อ่าใช้คำนี้ดีกว่าใช้คำว่ามันหนึบกว่าอ่ะ Vios หนึบกว่า Yaris หนึบกว่าแต่กระด้างกว่า ถ้าใครอยากได้นั่งรถแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนุ่มนวลเรียกว่าขับรถ firm firm ต้องเป็น Yaris แต่ถ้าเป็น Vios เนี่ยสายซิ่ง สาย วัยรุ่น สายวัยรุ่นห้าวๆนะวัยรุ่นใช้คำว่าอะไรดีถ้าวัยรุ่นห้าวๆต้องเอา Vios แต่ราคาแพงกว่าแต่ถ้าใครจะเอารุ่น หกแสนเก้าพัน ก็โอเคนะผมว่าไม่ มันถ้าเราไม่ไปมองตรง ความ ได้ option อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ต้องเป็นคนที่มีขับรถประสบการณ์ดีพอสมควร เพราะเรื่องระบบ safety เขาได้มาน้อย เจ้า Vios ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ กล้องมองรอบคันก็ไม่ได้นะ แล้วก็อะไรนะ อุปกรณ์ที่ช่วยการออกตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ ได้ได้มาแค่ไม่กี่ตัวเอง เซนซงเซนเซอร์อะไรก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี ต้องเป็นคนที่ขับรถที่แบบว่ามีทักษะดีพอสมควรในการขับรถ เพื่อที่จะ ประคองรถด้วย สมรรถนะการขับของตัวเราเอง ใครที่เคยขับรถ แบบที่ไม่ค่อยมี option อะไรอะมาขับ Vios ผมว่าได้ เพราะคนกลุ่มนี้เขาไม่เคยขับรถแบบที่มีอุปกรณ์ safety อิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ามาช่วยเหลือ พวกนี้เขาจะมีความชำนาญดีพอสมควรเขาขับ Vios ได้ แล้วมีข้อดีในเรื่องของ สมรรถนะเนี่ยผมว่าสมรรถนะนี่สูงกว่ายาริส ไปถ้าเทียบเป็นบันไดน่าจะไปไกลกว่า สองขั้นสามขั้น แต่ไปไม่ถึงขั้นอันติสไปไม่ถึงขั้นแคมรี่นะ ไปไม่ถึงขั้นนั้น แต่ได้ดีกว่ายาริสอะได้ดีกว่าการออกตัวไฟแดงพร้อมกันเนี่ยวีออสเข้าไปแล้วยาริสเขาก็ตามๆไป แต่ถ้าระยะ ระยะวิ่งสัก เก้าสิบ ร้อยยี่สิบอ่าออกตัวที่เราจะเร่งแซงเขาไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ถ้านั่ง นั่งสี่คนห้าคน นั่งนั่งสี่คนห้าคน Vios โอเคเลย Vios ไม่เกิดปัญหา แต่ถ้านั่ง นั่งสองคนเบาะหน้าสองคน อ่า ยาริสก็โอเคยาริสก็โอเค แต่ Vios เนี่ยมันผมว่าบึกบึนกว่า สมรรถนะสูงกว่า แต่ราคา ราคาไม่เป็นมิตรเลย <laughs> ราคาตัวท็อปนะ เฉพาะราคาตัวท็อป เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตัวท็อปตัว high ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเอาเรื่องเอาการอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวถูกก็ ยอมรับได้อยู่ แต่ตัวถูกเฮ้ยตัวถูกผมไม่แน่ใจว่าได้ดิสเบรกสี่ล้อป่ะตัวถูกนะ ตัว หกแสนเก้าพัน เนี่ยไม่แน่ใจว่าได้ดิสเบรกสี่ล้อไหม แต่ถ้าได้ดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยผมว่าโหน่าเล่นนะน่าเล่น เอามาดูราคากัน ตัวถูกของเขาเนี่ยหกแสนกับเก้าพันบาท ส่วนตัวกลางของเขาเนี่ยหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันต่างกัน เก้าหมื่น บาทเลยนะ เก้าหมื่น บาทนี่ก็ได้ ได้วิทยุ ได้วิทยุได้ลำโพงเพิ่มลำโพงเพิ่มได้ อ่า อะไรนะ พวกอุปกรณ์ safety อะไรเพิ่มได้ล้อแม็ก ดิสเบรกสี่ล้อได้หรือวะ ผมว่า เพิ่มก้านเนี่ยหกแสนเก้าเนี่ยผมว่าสำหรับคนที่ใช้ Vios เนี่ยกำลังสวย กำลังสวยหกแสนเก้า มันจะได้ มันจะเขาเรียกว่าเหยียบติดตีนกว่าเหยียบติดตีนกว่าสะใจกว่า เยอะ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 เลยเอาผมรู้จะพูดว่าไงวะ <laughs> ไม่รู้ว่าไงเฮ้ยถ้าหากคนที่ขับรถแล้ว ต้องการสมรรถนะการออกตัวที่ดีการเร่งแซงใครอยู่ในเมืองเนี่ย ผมว่า Vios นี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ แต่ตอนนี้เขาเป็นรุ่นเกียร์ ซี วี ที แล้วไม่ใช่เกียร์ Sequential แบบแต่ก่อนครับเป็นเกียร์ ซี วี ที อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจในเรื่องของสมรรถนะของเกียร์ของเขานะแต่ว่าเขากล้าที่จะเอามาใส่กับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ผมว่าเกียร์ ซี วี ที เขามันต้องรองรับได้ไม่งั้นมันมันแย่มันเสียชื่อเขานะเสียชื่อผมว่าไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหามากนะไม่น่าจะมีปัญหามากนะน่าจะแบบเข้ากันได้ดี อ่ะมาดูรุ่นกลาง หกแสนเก้าหมื่น หกแสนเก้าหมื่น นี่ครับผมว่าพอเหมาะพอควร สำหรับ Vios เนี่ยผมเชียร์ตัวกลางแต่ถ้าใครได้ออปชั่นที่เต็มๆหน่อยก็จะเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นี่จะได้กล้องด้วยนะ ได้กล้องติดรถ เพิ่มเงินไปประมาณ เก้าหมื่น ได้กล้องถ้าซื้อกล้องข้างนอกก็ไม่ถึงพัน ซื้อกล้องข้างนอกไม่ถึงพันได้กล้องเพิ่มได้ กล้องนี้ได้แต่กล้องวิดีโอข้างหน้านะกล้องวิดีโอข้างหลังแบบยาริสไม่ได้นะครับไม่ได้อืม ได้อะไรอ่ะ จำไม่ได้ผมจำไม่ได้จะให้แน่เบาะหนังเบาะหนังตัดลาย อ่าผมว่า รุ่น หกแสนเก้าหมื่น ถ้าเป็นผมเลือกผมจะเลือก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของแต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลว่าจะมีองค์ประกอบกันลักษณะแบบไหนแต่สำหรับผมผมคิดว่าถ้าผมจะซื้อ Vios ผมจะซื้อตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าใครถูกใจรุ่นท็อปผมว่ารุ่นท็อปมันก็ดีอยู่แล้วล่ะรุ่นท็อปยังไงมันก็มีของใช้ของอำนวยความสะดวกเราดีอ่ะ เอาเป็นว่าเราได้รู้ราคารถป้ายแดงกัน รถป้ายแดง Vios ราคา หกแสนกับ เก้าพัน บาทไปจนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน โอ้โหตัวล่างกับตัวท็อปนี่ห่างกัน แสนแปดหมื่น โอ้โหเงินแสนแปด เกือบ สองแสนเลยนะแต่ของของที่ได้มามัน มันไม่น่าจะถึงราคาแสนแปด <laughs> ไม่น่าจะถึงราคาแสนแปดนะอันนี้เป็นความคิดของผมคนเดียวนะผมขอโทษที่พูดแล้วมันอาจจะมองแล้วทำให้ใครรู้สึกไม่ไม่พึงพอใจขออภัยด้วยแต่เป็นว่าสำหรับความคิดผมคิดว่าเงินแสนแปดเนี่ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จำเป็นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร รุ่น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ออปชั่นได้ของใช้ ก็พอเหมาะพอเนื้อสมเนื้อสมน้ำอยู่แต่ที่แน่ๆใครที่เท้าหนัก ใครที่เท้าหนักผมว่า Vios ตอบโจทย์ แต่ Vios คุณจะได้ อุปกรณ์ safety น้อยหน่อยอุปกรณ์ safety น้อยหน่อยคุณต้องใช้สมรรถนะของตัวเราเข้าไปเสริมในการขับรถต้องเป็นคนขับรถที่มองกระจกบ่อยๆเป็นคนขับรถที่ มีประสบการณ์อยู่พอสมควรนะครับ ก็เหมือนเหมือนรถยุคเมื่อห้าปีที่แล้วยุครถยุคเมื่อห้าปีหกสิบปีที่แล้วมันก็เป็นรถสไตล์ Vios ในที่ไม่ค่อยจะมี ที่มองกระจกมองข้างแล้วมีตัวเตือน หรือว่าตัวเซ็นเซอร์จับการการชนข้างหน้าการชนข้างหลังอะไรเงี้ยของวีออสเขาไม่มีหรอกเขาไม่มี แต่คุณจะได้สมรรถนะเลยแหละสมรรถนะนี่ตอบโจทย์ตอบโจทย์จริงๆอ่ะโอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณรับชมนะครับอย่าลืมไปเลือกหาซื้อกันผมว่ารถป้ายแดงก็ดีนะไม่ต้องซ่อม กว่าจะเริ่มซ่อมนู่นปีที่หกปีที่เจ็ดโดยเฉพาะค่ายโตโยต้าแล้ว ซ่อมน้อยซ่อมน้อยคุ้มค่าโอเคสวัสดี